บัด
แสดงว่าหมอบอกว่าเป็นไตระยะที่3บ่แม่
เขาบ่บอกเขาว่ามันบ่ไหวแล้ววันต่อไป
อืม เตรียมวัดไว้แล้ว
เตรียมวัดไว้แล้วให้เสลดกระหลายดูดออกเสลดหลายอีหยังสารพัดให้ว่าอยู่หันหมดทุกโรค
อ่า จ้ะ
อยู่หันหมดทุกอย่าง เขาถามมาคันเป็นอีหยังมาให้ปั๊มหัวใจบ่ให้รักษาไปตามอาการเลยค่ะ
เออ ลูกชายอายุหลายปานใดค่ะเพิ่นอายุ
40 กว่าค่ะ
40 กว่า
เกิดพ. ศ. 17
เป็นเบาหวานพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เบาหวานแล้วก็ตามมาไตลามกันมา
ไตวายปอดบวม
อืม กินกาแฟแม่มดเฮานี่จักกล่องแล้วค่ะกินมื้อละซอง
มื้อละซองอันที่สั่งนำตัวเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ซองหนึ่งกับอีกซองหนึ่งมานี่หมด
อืม
ให้หมอกินผู้เดียว แม่โดนๆแม่จังสิกินซองหนึ่ง
เออ
คิดว่าสิให้หมอกินผู้เดียวมันสิเป็นจังไดหั่นนี่
เสร็จ อืม
ร่างกายสุขภาพเป็นได
เอามาให้แม่มื้อนั้นสองกล่อง
แม่น
แม่นบ่
โกโก้หนึ่งนั่นล่ะ
ก็เป็นกาแฟสามกล่องแล้วก่อนหน้านี้ที่เดินเอามาให้อีก
กล่อง
สองเป็นห้ากล่องเนาะกาแฟทั้งหมดห้ากล่อง
แม่ แม่น
กินมื้อละซอง
แม่
ตอนนี้บ่ต้องฟอกไต
บ่
โอ้ย่างได้แล้วโอ้ยนั่นดีใจเอ้ยดีใจนำเพิ่นนำ
อย่างใด ผู้ใด ว่าหมอมาเห็นมาว่าโอ้ยแม่
อืม